สวัสดีครับเกษตรอินทรีย์วิถีลูกอีสาน เช้านี้สิพามา ยาม ปลาซิวยามกุ้ง ใส่ไว้ คืนครับ เขาวอปลาซิว นี่ครับ ปลาซิวใส่ไว้ ปลาซิวก็คือจั่งหลายอยู่นี่ครับ ครับใส่กุ้งไว้ครับ ยามมื้อเช้า ครับ กุ้ง ใส่ไว้ สามสี่หลัง ครับ กุ้งใส่กุ้งไว้ใส่ตุ่ม ครับ ใส่ตุ่มไว้ครับ ใส่ไว้ครับ เดี๋ยวสิมาพามายาม เบิ่งยามเบิ่งมันสิมีบ่ ครับ สิพอได้แล้วพอได้ก้อยบ่ ต้องใส่ปลาซิวไว้นำใส่กุ้งไว้นำ ครับ ใส่กุ้งไว้ ครับ สิยามเบิ่งมันสิมีบ่ บรรยากาศยามมื้อเช้า ลองยามเบิ่ง มันสิมีบ่ หลังแรก เป็นตุ่มแนวนี้ครับ หมานบ่ ยังเทให้เบิ่งก่อนจักหลังก่อน ครับ ได้หยิบหนึ่ง <laughs> ครับ ยามก่อนเด้อครับเด้อเดี๋ยวสิยามแล้วสิเทให้เบิ่งใหม่สิถ่ายให้เบิ่งใหม่ ครับยามแล้วว่านี่ เทให้เบิ่งแล้วได้หมกหนึ่ง <laughs> แล้วเช้า หมก ตำบักหุ่ง ครับ หมกตำบักหุ่ง ข้าวก็เขียวขึ้นมาแล้วล่ะ ว่างหันปลายมันแห้ง เอาฮอร์โมนมาฉีด ก็เลยเขียวขึ้นขึ้นมาแล้วครับโอเค ชื่นตาอยู่บาดนี้ครับ ของเพิ่นก็ยังเหลืองอยู่ของเพิ่น ข้างกันกันหน้าข้างๆกัน ยังเหลืองอยู่ของเฮาเขียวขึ้นแล้ว โอเคชื่นใจอยู่ครับ ของหันว่านสิบ่ขึ้นใบแห้งใบเหี่ยว ครับ ครับไปเบิ่งคลิปหน้าเนาะครับเนาะ